จังหวัดเชียงใหม่ครับมี วัคซีนให้กับบุคลากรทางการศึกษาทั้งรัฐและเอกชนนะครับกว่า ห้าพัน คนเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่จะถึงนี้ครับ คุณผู้ชมครับโรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่ครับได้นำบุคลากรออกฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการศึกษาที่โรงเรียนมองฟอร์ดมัธยมถนนมหิดลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จำนวนกว่า สองพัน คนโดยเรียกฉีดรอบละ สิบ คนและมีการนั่งเว้นระยะห่างตามมาตรการทางสาธารณสุขเพื่อให้ทันก่อนเปิดภาคเรียนในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ครับ
ทางด้านของนางยุพินบัวคอมศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ยืนยันว่าบุคลากรทางการศึกษาค่ะจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนก่อนเปิดภาคเรียนเพื่อเป็นแบบอย่างและสร้างความมั่นใจให้กับทางผู้ปกครองและนักเรียนโดยได้รับโควต้านะคะจำนวนกว่า ห้าพัน คนค่ะจากทั้งหมดที่จองไปจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนโดยจะทำการฉีดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นบุคลากรทางการศึกษาของเขตอำเภอเมืองและอำเภอแม่ริมจำนวน สี่พัน คน และบุคลากรทางการศึกษาของเขตอำเภอฝางและเขตอำเภอหางดงอีก หนึ่งพัน คนในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ
ในส่วนการเปิดภาคเรียนจะมีการตั้งคณะทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการตรวจสอบโรงเรียนให้เป็นแบบ New Normal นะครับก็คือชีวิตวิถีใหม่รวมทั้งโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลหรือว่าโรงเรียนนานาชาติครับก็ต้องมีความพร้อมและได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ให้เปิดการเรียนการสอนได้ ส่วนบุคลากรหรือนักเรียนครับที่มีบ้านอยู่ในต่างจังหวัดเมื่อเดินทางเข้าพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ต้องกักตัวเองก่อนเป็นเวลา สิบสี่ วันก่อนเปิดภาคเรียนเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคน สำหรับจังหวัดเชียงใหม่ครับมีโรงเรียนทั้งภาครัฐบาลและเอกชนมากกว่า เจ็ดร้อย แห่งมีบุคลากรทางการศึกษากว่า สามหมื่น คนโดยจะมีการทยอยรับการฉีดวัคซีนจนกว่าจะครบทุกคนเลยครับ
ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ดีค่ะในการสร้างความมั่นใจให้กับทางผู้ปกครองของนักเรียนเองด้วยนะคะ
ครับ อืม ถูกต้อง